เราจะทราบได้อย่างไรว่าใครมีสายญาณพญานาคนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ว่าคนผู้นั้นจะกลัวน้ำจะกลัวที่มืด จะกลัวที่แคบ และชอบเห็นงูเข้าบ้านบ่อยๆ และก็ฝันเห็นงูบ่อยๆ และบางท่านสามารถเหมือนคุยกับงูได้นะคะ คุยรู้เรื่องค่ะ สังเกตดูว่าในบางท่านในวัยเด็กนะคะ จะรู้สึกว่าเรากลัวน้ำแต่เราก็ชอบเล่นน้ำพอไปเล่นเราเหมือนเราจมลงไปในน้ำใต้ก้นพื้นเลยนะคะ เหมือนถูกดูดลงไป แต่หายใจได้ และก็ถูกดูดขึ้นมาเหนือน้ำอีกรอบ บางทีตัวก็จะมีเกล็ด หรือไปที่ไหนเราก็จะรู้สึกว่ามีงูติดตาม มีเมฆที่เป็นเหมือนเมฆพญานาคติดตามนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถบูชาต้นตระกูลบรรพบุรุษเราได้ คือสายญาณพญานาคนะคะ ปฏิบัติบูชาถวายได้เช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นความกตัญญูต่อต้นตระกูลบรรพบุรุษได้เช่นกันค่ะ